รัก 7 ปีมีปัญหาทะเลาะจนต้องขอเลิกว่าที่เรือนหอเอสเธอร์ ลาวิก3เป็นอิสระแล้ว รุ่งกว่ารวยแค่ไหนซื้อต้นไม้ครั้งเดียว 5 ล้าน หลังจากที่เลือกทางเดินใหม่ในวงการเลือกขอเป็นอิสระลาวิก3จนตอนนี้เธอเองก็ได้โด่งดังและมีผลงานละครมากมายให้ได้ติดตามสำหรับพระนางเอกสาวหน้าหวานเอสเธอร์ สุปรีลีลาที่เธอเองเคยได้เปิดใจพูดเรื่องสถานะความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มพระเอกคนหล่อเคนภูมิภูมิไว้ว่าเอสเธอร์เผยพบปัญหาใหญ่ในความรักเคนคลั่งต้นไม้หนักมากจนทะเลาะอารมณ์ร้อนหนักกว่าเดิมแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วลั่นเป้าหมายเขาชัดเจนเริ่มผลิตดินปุ๋ยเองรายได้ดีพอๆกับละครแต่ยังไม่ทิ้งงานละครแน่นอนหวังธุรกิจสำเร็จค่อยพร้อมแต่งงานลั่นซ่อนรูปในไอจีหลังงอนยังไม่ดึงกลับมาเริ่มเพาะเองแล้วขายเองแล้วสำหรับเอสเธอร์ สุปรีลีลาหลังโดดเข้าวงการคลั่งรักต้นไม้ตามรอยเคนภูมิภูมิพงษ์ภานุภาค หวานใจโดยเจ้าตัวเปิดใจว่าอีกฝ่ายจริงจังมากเป้าหมายชัดเจนตอนนี้เริ่มผลิตดินผลิตปุ๋ยเองแล้วธุรกิจต้นไม้ก็เรื่อยๆค่ะเริ่มพอได้เองแล้วก็ขายเองด้วยกระแสตอบรับดีค่ะถามว่ารวยหรือยังหวังอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าลงทุนไปเยอะเคนคลั่งรักต้นไม้มากกว่าตนจนทะเลาะกันลั่นปัญหาใหญ่อีกฝ่ายมีอารมณ์ฉุนเฉียวไม่เคยเจอมาก่อน แต่ตอนนี้เคลียร์แล้วตอนนี้น่าจะคลั่งไม้นะคะหัวเราะไม่น้อยใจค่ะเข้าใจก่อนหน้านี้มีบ้างตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วด้วยความที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังโฟกัสกับต้นไม้มากแล้วด้วยความที่เขาโฟกัสเรื่องต้นไม้มากๆมันก็จะมีความฉุนเฉียว ใครขัดอะไรหน่อยนึงก็มีความฉุนเฉียวเราเลยมีความรู้สึกว่าทำไมเขาเปลี่ยนไป นี่แค่ความรู้สึกแต่ก็มีโอกาสได้นั่งคุยจับเข่าคุยกันค่ะ แล้วก็นั่งเคลียร์ก็เข้าใจค่ะมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์ที่เคยเจอมาเพราะเรา ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ทำให้เขาร้อนกว่าเดิมหัวเราะแรกๆก็เย็นอยู่ค่ะสักพักพอเริ่มจริงจังโอ้โหร้อนหนักเลยค่ะตอนนี้ก็เจอกันครึ่งทางเขาไม่ง้อเลยค่ะส่วนมากก็จับเข่าคุยกันแต่เขาก็บอกว่าเขารู้ตัวเขาขอโทษนะประมาณนี้ค่ะตลอดเวลา7ปีเราทะเลาะกันบ่อยมากค่ะเช่นเรื่องกดสิวคือหนูถามเขาก่อนหน้าแล้วอยากกดสิวด้วยกันไหมเพราะมันต้องจองคิวก่อนนะเขาตอบไม่อยากกดเราก็จองของเราคนเดียวแต่พอถึงเวลาจริงๆกำลังจะไปแล้วก็มาบอกว่าอยากไปกดด้วยอ่ะ มันเลยทำให้โมโหแต่ทุกอย่างก็ปรับตัวและใช้เหตุผลคุยกันมากขึ้นตอนนี้ทั้งสองก็ได้จับมือกันฝ่ากระแสข่าวคู่รักเลิกเงียบมาได้ และต้องบอกเลยค่ะว่าแววเจ้าบ่าวเจ้าสาวของคู่นี้นั้นมาแรงมากรอฟังข่าวดีได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ